เรื่องแรกคือเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่องของศศลักษณ์กับชุนบุกซะหน่อยเพราะว่าวันนี้เอ่อเปิดตัวกันไปอย่างเป็นทางการและเดี๋ยวจะให้คุณคุณตู่คุณบิ๊กตู่ผมเนี่ยนะฮะได้เก็บตกเรื่องของ
อืม นี่บิ๊กตู่ คนชื่อตู่ดวงไม่ค่อยดีนะช่วงนี้
<chuckles> ครับ
<chuckles>
เอาคุณคุณกฤษณะอ่าเดี๋ยวให้คุณกฤษณะอืม
เออ <laughs>
เดี๋ยวให้คุณกฤษณะเนี่ยได้เหลาซะหน่อยขยายความให้สักนิดนึงคุณตู่เป็นยังไงบ้างเรื่องเรื่องชุนบุกวันนี้ฮะ
ครับ ก็วันนี้เปิดตัวแล้ว เราก็เล่ากันมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าเรื่องพีเนี่ย วันที่ วันที่ชุนเขาประกาศว่าจะปล่อยตัวเราก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้มาจากทางเราไง มันมาจากทางบุรีรัมย์ใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ชุนบุคเขามอนิเตอร์พีมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว ที่ ที่ถ้าใครจำได้เนี่ย ว่ามีข่าวว่าทีมจากเกาหลีสนใจแล้วก็อยากได้ แต่ตอนนั้นน่ะมันติดปัญหาหลายเรื่องก็คือหนึ่งเลยลีกมันยังเตะไทยลีกของเราอ่ะมันยังเตะอยู่ แล้วตอนนั้นก็ ก็มีข่าวออกมาว่าเอออยากได้อยากยืมตัว แต่รู้สึกว่าไม่ใช่ชุนบุกนะ รู้สึกจะเป็น เอฟ ซี โซหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ช่วง
ครับ
ช่วงต้นปีอะนะครับ แล้วก็แต่ทีมจากเกาหลีแน่แหละ พอคุยกันไปคุยกันมาเนี่ย ถึงเวลาจังหวะที่มันพอดิบพอดีนะครับ แล้วก็เอ่อส่วนเรื่องของสัญญงสัญญาอะไรก็ตามนั่นแหละ ก็คือ หก เดือน แล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดถ้า ถ้าได้ลงเล่น บุรีรัมย์ก็เลยมองว่า อ่ะ มันถึงเวลาของพีละ พีก็อายุ ยี่สิบหก แล้วก็
ครับ
กำลังอยู่ในช่วงของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยี่สิบห้า แล้ว กำลังอยู่ในช่วงของพอดิบพอดีของระยะเวลาที่นักเตะคนนึงจะเดินทางไปสู่ลีกที่เติบโตมากกว่านะครับ เขาก็เลย แล้วสัญญามัน มันค่อนข้างที่จะ ถ้า ถ้าถามพูดกันตรงๆ ก็คือบุรีรัมย์ก็ค่อนข้างได้เปรียบ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย ถ้าสัญญาระยะสั้น หก เดือนเนี่ย เท่ากับว่าบุรีรัมย์พลาดใช้งานพีแค่ครึ่งฤดูกาล แล้วนับ
อ่าครับ
นับตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ลีกก็ยังไม่เปิดด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าวัดกันจริงๆอ่ะ สมมุติว่าลีกเปิดแบบตามโปรแกรมเดิมนะ ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเนี่ย ลีกเปิดวันแรก แต่ไม่รู้ว่าบุรีรัมย์เตะหรือเปล่านะ ก็จะพลาดใช้งานพีเพียงแค่ ห้า เดือน ซึ่งผมว่ามัน เขาก็มองแล้วว่ามันก็ เออ ก็ถือว่าไม่ ไม่เสียหายเท่าไหร่ แค่ ห้า เดือน มันก็แป๊บเดียว ระยะเวลาแป๊บเดียวก็คือเลขหนึ่ง พอ พอเขาคิดว่ามันไม่เสียหายแล้ว แล้วก็ได้เรื่องของเปิดประสบการณ์ของนักเตะด้วย
ครับ
เขาก็เลยถึงเวลาที่ต้องปล่อยพีออกไป ไม่ว่าจะเป็นเลขสองก็ตาม คือถ้า ถ้าเขายื้อไปจนถึงปลายปีเนี่ย มันจะทำให้พีนะไปยากกว่าเดิม เพราะว่า เอ่อ ไทยลีกอะกำลังเตะอยู่ ผมก็จะเล่า เล่าต่อนิดนึงว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ย การไปของพีเนี่ยถือว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์ เพราะว่าตลาดรอบนี้ของเราอ่ะมันเป็นตลาดที่ค่อนข้างผิดแปลกจากเอเชียใน ในหลายๆปีที่ผ่านมาในหลายๆครั้งที่ผ่านมานะครับ เพราะว่า เอ่อ เราไปปิดกลางฤดูกาลของพวกเขาเนี่ย
ครับ
อืม จริงๆแล้วเนี่ย มีคนพูดหลายคน ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่นักเตะหรอก มีคนพูดหลายคนว่า เอ่อ นักเตะไทยอ่ะมันจะถูกส่งออกไปยาก ไปเกาหลีไปญี่ปุ่นเนี่ยยาก เพราะว่าด้วยการที่ตลาดของฤดูกาลเนี่ยมันไม่ตรงกับเขา เอ่อ นักฟุตบอลไทยเนี่ยอยากไป เวลาอยากไปเนี่ยอยากไปตั้งแต่ต้น เพราะว่าหนึ่งเลยถ้าสมมติว่าไปตั้งแต่เริ่ม ปิดฤดูกาลเนี่ยพวกเขาก็จะได้ทำความรู้จักกันหนึ่ง pre-season ก็ไม่หนักมากสองนะสามก็คือเอ่อมันเหมือนได้ได้มีเวลาในการปรับตัวหนึ่งถึงสองสามเดือนอะไรเงี้ยก่อนที่จะไปเริ่มฤดูกาลใหม่ซึ่งนักบอลไทยจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้อยากไปในช่วงที่ที่เป็นคาบเกี่ยวของฤดูกาลแบบนี้หรอกมันก็ต้องไปฟันฝ่าไปฝึกซ้อมไปดูว่าไอ้ตำแหน่งแบ็กซ้ายของเขาเนี่ยตัวจริงมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้เป็นโอกาสยากแต่แต่ในเคสของพีเนี่ยถ้ามีโอกาสแล้วเขาก็คว้าไว้ก่อน
ครับ ครับ
ตัวน้องเองก็พร้อมที่จะไปอยู่แล้วพร้อมที่จะไปเล่นที่ที่ต่างประเทศอยู่แล้วเขามีความฝันเขามีอยากที่จะเจริญรอยตามรุ่นพี่ๆอย่างพวกเจชาที่พวกอุ้มเทียทรไปเล่นต่างประเทศอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คว้าโอกาสนี้มันก็มันก็เลยทำให้เออต้องต้องไปก่อนแหละแต่แค่อย่างที่บอกไปครับนักฟุตบอลไทยหลายๆคน เขาอยากที่จะไปตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยแต่มันในเมื่อมันไม่ได้อะมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ไปก่อนอย่างน้อยเนี่ยก็ยังได้ไปเออจริงๆก็มีอีกหลายคนนะครับที่เคลีเขาก็สนใจอย่างที่บอกไปเมื่อวีคก่อนก็เป็นพวกเบนซ์ณัฐวุฒิอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวอื่นๆเนี่ย ในเวลาเนี้ยอย่างอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้ว่ามันค่อนข้างที่จะไปยากเพราะว่า period ของเวลามัน มันไม่ตรงกันอ่ะมันก็เลยทำให้ แผนของหลายๆทีมนะครับที่อยากได้นักเตะไทยเนี่ยก็ล้มพับกันไปไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีอืม
ครับ